بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل آمين يا رب العالمين อัลฮัมดุลิลละห์ขอชุกรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ ยังคงให้โอกาส เราได้ศึกษาเรียนรู้ เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการละหมาดวันนี้มาถึงตอนที่ สี่สิบสอง นะครับ สี่สิบสอง แล้วนะครับ ก็คือ เริ่มแรกของการกำหนด ฟัรดูละหมาด เริ่มแรก ของการกำหนดฟัรดู ละหมาดก็คือการบัญญัติ ละหมาด เมื่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้มองเห็นถึงการปฏิบัติ ละหมาดของบรรดามาลาอิกะห์บนฟากฟ้านั้น ท่านนบีของเรานั้นก็มีความปรารถนาอยากที่จะให้การปฏิบัติ ของบรรดามาลาอิกะห์ นั้น ได้ถูกทำ และถูกกำหนดให้แก่ท่าน และอุมมะห์ของท่านก็คือประชาชาติของท่าน มันก็เปรียบเสมือนนบีได้ขึ้นไปบนชั้นฟ้าเพื่อ ศึกษาดูงาน มันคือแผนการของอัลลอฮ์ ที่ รับสั่ง ให้ท่านญิบรีล นำท่านนบี ให้ขึ้นมาเห็น บรรดามาลาอิกะห์ทำการละหมาด เมื่อท่านนบีได้เห็นแล้ว ท่านก็อยากที่จะให้การปฏิบัติของบรรดามาลาอิกะห์นั้น ถูกทำและถูกกำหนดให้แก่ท่านและประชาชาติของท่าน และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงรู้ดีถึงความปรารถนาของท่านนบี อีกทั้งพระองค์ก็ทรงรู้มาแต่เดิมแล้วว่า ต่อไปการละหมาดนั้น จะถูกกำหนดเป็นฟัรดูแก่ท่านนบีและประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์รู้ดี แต่มันคือแผนการของอัลลอฮ์ กำหนดการของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์รู้มาตั้งแต่เดิมแล้ว ไม่ใช่เพิ่งรู้ตอนที่ท่านนบีขึ้นไปเห็น รู้มาแล้ว และเป็นกำหนดการของอัลลอฮ์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนดการละหมาดให้เป็นฟัรดู ในค่ำคืนมิอรอจนี้ในทันที นี่คือการกำหนดละหมาด และผลบุญของการปฏิบัติละหมาดทั้งหมดของบรรดามาลาอิกะห์ทั้งเจ็ดชั้นฟ้า จะถูกรวบรวมไว้ ในสองรอกอะห์ ของการละหมาดของท่านนบีและประชาชาติของท่าน ก็คือ ในแต่ละชั้นฟ้าได้เห็นบรรดามาลาอิกะห์ ชั้นฟ้าละ เจ็ดแสน ใช่ไหม ชั้นฟ้าได้เห็นแล้ว นะครับ มีทั้งหมดสี่สิบแถว ถูกไหม แต่ละชั้นฟ้า สิบแถว ทีนี้นบีได้เห็นแล้ว นะครับ กับสายตาของท่าน รู้สึกรัก รู้สึกต้องการ ที่จะ ให้อัลลอฮ์นั้นบัญญัติ การละหมาด ศึกษาดูงานแล้วเกิดความชอบแล้ว ทีนี้ การละหมาดสองรอกอะห์ สองรอกอะห์ ของท่านนบีและประชาชาติของท่านนั้น เพื่อเป็นการให้เกียรติแก่ท่านนบี และประชาชาติของท่าน เห็นไหม การปฏิบัติละหมาดของบรรดามาลาอิกะห์ทั้ง เจ็ดชั้นฟ้า ถูกรวบรวมไว้ในสองรอกอะห์ ของการละหมาดของท่านนบีและประชาชาติของท่าน เพื่อเป็นเกียรติให้เกียรติ แก่ท่านนบีและอุมมะห์ของท่านประชาชาติของท่าน ท่านมูอาสและท่านยาบีร ได้กล่าวว่าดังนั้นบุคคลใดก็ตามได้ทำการละหมาดอย่างสมบูรณ์ ทั้งเงื่อนไขต่างๆก็คือชารัต นะ เงื่อนไขต่างๆและการรูกัว การโค้ง การซูญูดการกราบ นะ ผลบุญทั้งหมดของการปฏิบัติละหมาดของบรรดามาลาอิกะห์บนชั้นฟ้า และบรรดามักโลก สิ่งที่ถูกสร้าง ได้ปฏิบัติบนชั้นฟ้านั้น จะได้รับไปยังผู้ละหมาดนั้น ก็คือ ผลบุญ นะ ของบรรดามาลาอิกะห์ ผลบุญของการปฏิบัติละหมาดของบรรดามาลาอิกะห์บนชั้นฟ้า และบรรดามักลูกมักลูกก็คือสิ่งถูกสร้างทั้งหมดเขาเรียกว่ามักลูก ภูเขาก็มักลูกชั้นฟ้าก็มักลูกมนุษย์ก็มักลูกของอัลลอฮ์นะ ผลบุญทั้งหมดการปฏิบัติละหมาดของบรรดามาลาอิกะห์บนชั้นฟ้าและบรรดามักลูกที่ได้ปฏิบัติบนชั้นฟ้านั้น จะได้รับไปยังผู้ละหมาดนั้น นี่คือ การบัญญัติละหมาดให้แก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะ มันมีหนังสือที่ จะมาประกอบ เพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้น ค่อยว่ากัน ในโอกาสต่อไป จริงๆแล้วอย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อวานที่ผ่านมาว่า ได้บัญญัติแก่ท่านนบีนั้นห้าสิบเวลา ห้าสิบเวลานะ สุดท้ายแล้ว ลดหย่อนเหลือห้าเวลา แต่ผลบุญ ละหมาดแค่เพียงห้าเวลา ก็ได้เท่ากับห้าสิบเวลา ของการละหมาด นี่คือ ที่ไปที่มา ที่เราได้ นำสิ่งที่อยู่บนชั้นฟ้าลงสู่หน้าแผ่นดิน ก็คือการปฏิบัติละหมาดเป็นอิบาดะห์เดียว ที่นบีต้องขึ้นไปรับบัญชาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยตัวของท่านเอง ในส่วนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นการถือศีลอด การ จ่ายซะกาตการทำฮัจญ์ การทำอุมเราะห์ นะ ล้วนแล้วแต่นบีได้รับวะฮยู จากพระผู้เป็นเจ้าโดยผ่านท่านยิบรีลอะลัยฮิสสลาม เอาลงมาให้ท่านนบี บนหน้าแผ่นดิน เฉพาะการละหมาดเท่านั้น ที่นบีนั้น ต้องขึ้นไปรับละหมาด ขึ้นไปศึกษาดูงานบนชั้นฟ้า จนเกิดความรักต่อการละหมาดที่ได้เห็นบรรดามาลาอิกะห์ สวามิภักดิ์ ยอมจำนนยอมซีโรราบต่ออัลลอฮ์ด้วยความภักดี นบีได้เห็น เป็นที่มาของ การอิสเราะห์และมิอรอจ ขึ้นสู่ชั้นฟ้า แสดงว่าการละหมาดนั้นเป็นอิบาดะห์ที่สูงส่ง ถ้าเราจะพูดว่าเป็นของสูงก็ไม่ผิด นะ ถ้าเราเล่นกับของสูงเนี่ย ต้องระวัง ดังนั้น ถ้าหากเรารักษาละหมาด ละหมาดเป็นของสูง ก็จะทำให้ผู้ที่รักษาละหมาดนั้นสูงส่งเช่นเดียวกัน เพราะเป็นอิบาดะห์ของชาวฟ้า แรกเริ่มเดิมทีการละหมาดคืออิบาดะห์ของชาวฟ้า มิใช่เป็นอิบาดะห์ของชาวดิน แต่ด้วยความกรุณาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการที่จะให้ อิบาดะห์ของชาวฟ้าเนี่ย มาสู่ชาวประชา บนหน้าแผ่นดิน ก็คืออุมมะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ทำนั่นคือเกียรติยศ นั่นคือการให้เกียรติยิ่ง อ่ะ นี่แหละ อุมมะห์ยุคสุดท้ายก็คืออุมมะห์ที่มีเกียรติ ได้รับ พระราชทาน อิบาดะห์ ชั้นสูง ลงมาสู่หน้าแผ่นดิน อุมมะห์อื่นยาก ไม่ได้หรอก นี่แหละอุมมะห์ท่านนบีดังนั้นเราต้องดีใจ และต้องทำละหมาดรักษาละหมาด ให้ดีที่สุด นะจะทำอะไรก็ตามอย่าทิ้งละหมาด ละหมาดเสียก่อนค่อยทำภารกิจอื่น นี่คือ การกระทำที่จะยกระดับตัวของเรา และจะปกป้องตัวของเรา จะทำให้เรานั้นมีรัศมี มีความเปล่งปลั่งบนใบหน้า นั่นคือชาวละหมาดที่เขาได้อาบน้ำ ละหมาดวันละห้าครั้ง และได้เข้าหาอัลลอฮ์ ความสูงส่งของการละหมาด จะทำให้คนคนที่คนที่รักษาละหมาดนั้นได้รับความสูงส่งไปด้วย เพราะเรารักษา บทบัญญัติที่อัลลอฮ์ได้ทรงบัญชาให้กับเรา นะ นี่คือการละหมาดห้าเวลาที่ได้เรียนมาถึงตอนที่สี่สิบสองแล้ว ยังไม่มีวี่แววว่าจะจบนะ น่าจะอีกนานพอสมควรเพราะเราเรียนไปเรื่อยๆเราไม่รีบนะ เส้นชัยเนี่ยอยู่ข้างหน้า เราไม่รีบที่จะวิ่งเข้าเส้นชัย อาจจะหกล้มได้ เมื่อเห็นเส้นชัยแล้วทุกคนปรารถนาที่จะ พุ่งไปสู่เส้นชัย แต่เราขอเดิน ก้าว ย่างอย่างมั่นคง เพื่อไปสู่เส้นชัย ด้วยความสง่าผ่าเผยด้วยความรู้ที่ ที่ชัดเจน ที่นำไปสู่การปฏิบัติที่ถูกต้องเราไม่จำเป็นต้องรีบหรอกเพราะเราเห็นเส้นชัยแล้ว แต่เราขอเดินอย่างมั่นคง ไปสู่เส้นชัยไปสู่ความสำเร็จ นะ วันนี้ก็วัลลอฮุอาลัม